ชื่อหนูได้อ่านว่ายังไงอ่ะ
A dash ครับ
A dash
A dash ครับ
meaning มันคือ
Adam Dance and Sing
อ่า
ครับผม ตรงตัวครับ A ก็คือ Adam D ก็คือ Dance
อดัมคืออะไรชื่อชื่อจริงๆเราอ่ะ
ชื่อชื่อเล่นผมครับ
อ๋อชื่อเล่นชื่ออดัม
ครับผม
Dance เต้น
ครับ and Sing
อ๋อเต้นกับร้อง
ใช่ครับ
อันนี้มันคือเป็นเป็นตั้งแต่เด็กเลยปะเต้นกับร้องเนี่ย
เต้นกับร้องใช่ครับ มาคู่กันเอ่อร้องเพลง
กี่ขวบ
สิบ ขวบ เต้นผมจำไม่ได้ สองพันสิบแปด นะ ก็คือ
ร้องเพลงสิบขวบเหรอ
สิบขวบ
ร้องตอนนั้นร้องเพลงแบบไหนยังไง
เต้นก็ สิบ ขวบด้วยอืม
ตามที่บ้านป่ะหรือว่ายังไงร้องตามใครหรือว่า
อ่าร้องสมัยก่อนผมชอบร้อง Shawn Mendes ครับ
อ๋อร้องเพลงสากลเลย
ใช่ครับ ก็คือร้องเพลงอังกฤษไปเลย แล้วก็ แล้วก็แบบฝึกภาษาฝึกเสียงจากตรงนั้นด้วยครับผม
เป็นคนจังหวัดอะไร
เชียงใหม่ครับ
อ๋อเป็นเด็กเชียงใหม่อ่ะเดี๋ยวให้แชร์ก่อนให้แชร์ก่อน
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ ยังไม่มีลิงก์ใช่ไหม
ลิงก์พี่เปปเปอร์ส่งให้น้องหน่อย
ส่งให้ไม่เรียบร้อยแล้วครับผม
รอลิงก์สักครู่
ได้ครับ
เดี๋ยวรอแม่ส่งให้อ๋อเป็นคนเชียงใหม่
ใช่ครับผม
อำเภอเมืองอำเภอไหนอยู่แถวไหน
อยู่แถวหางดงครับ
อ๋ออยู่แถวหางดงมายังลิงก์จะได้แชร์ทีเดียว
ยัง ยังยังครับ
น่าจะ forward ต่อมาแล้วมั้ง
อ๋อตรงนี้มั้ง พี่เปปเปอร์ส่งทางไหนนะ
ได้
ส่งให้คุณนะ
อ๋อ
ส่งให้น้องส่งให้น้องอีกรอบนะครับ
นี่ปะ
โอเคให้พี่เปิดเปิดเฟซบุ๊กเลย
อ๋อ
อ่าได้แล้วนี่เขาเจอแล้วเขาเจอแล้วอ่าเขาจะได้ copy ลิงก์ไปเดลิเวอร์ไปงานต่อใช่ไหม
อะไรครับผม
มีงานต่อใช่ไหม
ไม่เหมือนกันครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกคือพี่จะได้ไอ้นี่น้องๆจะได้เตรียมจะได้ออกสยามกันก่อนเลยกลัวรถติด
เออเออ ได้เลยได้ไหมอ่าแชร์ใน Facebook แล้ว
โอเค
แชร์ใน Story แล้ว
แชร์ story โอเค
ครบ
ครับผม
เรามีกี่สื่อกันนะมี X มีอีกป่ะมีอะไรบ้าง
X จริงผมไม่มีอ่าผมมีตัวเอ่อ
Facebook
Facebook IG
อ่า
TikTok เฮ้ยเดี๋ยว TikTok ด้วย
อ่า TikTok ด้วยไหมอ่า TikTok มาแปะลิงก์ยังไงวะ
เอ่อ
ลงใน Story
อาจจะอย่างงี้
TikTok ใช่ไหม
แล้วก็อย่างงี้
แล้วตอนนี้มาอยู่กรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ครับ ตอนนี้เรียนอยู่จุฬาคณะนิเทศครับ
อ๋อ อ๋อมาอยู่กรุงเทพเลยโหอายุเท่านี้ก็เท่ากับเรียนเทียบสอบเทียบขึ้นมาสิ
ใช่ครับ ใช่ครับผมผมสอบเทียบ
เพราะเพราะสิบเจ็ดยังไงก็ยังไม่เข้ามหาลัยอ่ะ
ใช่ครับ ถ้าตามเกณฑ์ผมเจอมหก
มห้ามหกประมาณนี้
ครับผม
อ่ะให้น้องแชร์ก่อน ตึ๊ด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 
ลิงก์ อ่า ตรงนี้ โอเค
ได้ปะ
เย้ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมกดแชร์สักครู่
ได้เลยโอเค
ปึ๊บ ปึ๊บ อื
ก็คือเรียนเรียนจนถึงมัธยมที่เชียงใหม่ถูกไหม
ม ใช่ครับ
แล้วก็มาเริ่มต้นเรียนมหาลัยที่กรุงเทพ
กรุงเทพครับ ผมเรียน ผมเรียนจนถึง ม. สาม แล้วก็
แล้วก็พาสมันเลย
แล้วก็ pass แล้วก็สอบปลาย ม. สี่
อ่าฮะ
ครับ แล้วก็สอบเสร็จก็เข้าเลยมหาลัย
แล้วทำสิบขวบก็คือร้องเพลงเฉยๆเริ่มต้นทำเพลงตอนตอนอายุเท่าไหร่
ครับ ใช่ครับ เริ่มต้นทำเพลง ผมเริ่ม ตอนอายุ คือถ้าเริ่มแบบฝึกแต่งจริง คือตอนอายุ สิบห้า ก็คือตอนนั้น
ยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อยมันเริ่มต้นยังไงเริ่มจากเปิดคอมมาแล้วนึกอยากทำหรือว่ายังไงหรือว่าเห็นศิลปินบนเวทีหรือหรือไม่รู้ยังไงมันเกิดจากอะไร
อา คือตอนนั้นนะผม
มันต้องมีแรงบันดาลใจ
ตอนนั้นผมเรียนที่เป็น project ของ Grammy Vocal Studio
เขาไปเปิดที่นู่นเหรอหรือที่นี่
อ่าเรียนที่กรุงเทพเลยครับ
อ๋อก็มาช่วงปิดเทอม
ที่ที่ตึกเลย อ่า ช่วง คือผมไม่ได้เรียน ม.ปลาย ผม drop ผมก็เลยช่วงนั้นว่าง
หมายความอ๋อมันสิบเท่าไหร่นะสิบห้าใช่ไหม
สิบห้า ครับ
สิบห้านั้นจบมัธยมต้นแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อมัธยมปลายไม่ได้เรียนต่อ
ไม่เรียนต่อครับ
ก็เลยสอบพาสชั้นเอา
ใช่ครับ
อ๋อก็คือช่วงนั้นก็คือมาเรียนที่ที่กรุงเทพเลย
ใช่ครับผม
อะไรมันเป็นแรงมันขับขนาดนั้นแล้วที่บ้านก็เห็นด้วยซะด้วย
ใช่ครับ คือผมมีความฝันอยากเป็นศิลปินอยู่แล้ว ผมก็เลยว่า โอเค งั้นผมจะต้องพัฒนาตัวเอง ผมต้องฝึกตัวเองมากกว่านี้ แล้วก็ อ่า เห็นเขาแบบมีโฆษณา ผมจำไม่ได้ว่าโฆษณาช่องทางไหนแต่ว่าแบบ
อืม
อ่า คุณแม่เป็นคนเห็น ผมก็ คุณแม่เอามาเสนอผม ผมก็เห็นแล้วแบบมัน มันน่าสนใจมาก เพราะว่ามันได้แบบเหมือนเรียนครบเครื่องเลยครับ มา ไม่ว่าจะเป็นแบบร้องเพลง หรือว่า perform หรือว่าจะเป็น อ่า แบบ acting fashion shooting ก็คือได้เรียนหมด
แต่มันไม่เกี่ยวกับการทำเพลงเนี่ยเนี่ย
คือการทำเพลงครับ ผมจะเริ่มมา เพราะว่าตอนนั้นน่ะผมอยู่ใน project แล้วผมเห็นเพื่อนหรือแบบรุ่นพี่ครับที่เรียน project พร้อมผม เขาได้ปล่อยเพลงออกมาเป็นซิงเกิลแรกของเขาด้วย แล้วผมก็เห็นแล้วผมรู้สึกว่า มันเท่ดีอะ แล้วผมอยากจะมีซิงเกิลของตัวเอง อ่า อยากจะเป็นแบบ ก็คืออยากจะแบบปล่อยเพลงเป็นที่ เป็นที่ให้แบบให้คนรู้จัก ก็เลยว่า โอเค เราเริ่มทำเพลง ตอนนั้นก็คือเริ่มแต่งเนื้อเพลงเป็นภาษาไทยก่อนครับผม แล้วแต่งมาเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆมันก็คือเหมือนแบบ ผมลองแต่งภาษาอังกฤษดูแล้วมันเข้าทางผม ผมก็เลยแต่งภาษาอังกฤษมาเรื่อยๆ จนปล่อยเพลงแรก Love at First Sight ก็คือตอนอายุ สิบหก ครับผม
ก็คือปีเดียว
ปีหนึ่งครับผม
ทำทุกอย่างเองหมดเลย
ใช่ครับผม
ใช้โปรแกรมอะไร
ใช้ Logic Pro ครับผม
แล้วแล้วโปรเจกต์ที่ว่านี้ Grammy Vocal อะไรสักอย่างเนี่ย Voice อะไรสักอย่างมันติดสัญญาอะไรไหมหรือว่าเราก็เสียตังค์เรียนตามปกตินี่แหละ
อ่า ไม่ได้ติดสัญญา ก็คือเรียนเหมือนเป็น project ที่เราเข้าไปเรียน ก็คือ
เหมือนเป็นโปรแกรมเรียนบนโปรแกรมหนึ่งอะแหละ
จ่ายอะไรปกติ ก็คือปกติครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราอยากทำอะไรของเราเราก็ทำได้
ใช่ครับผม
อ่าก็ตัดสินใจทำ
ใช่ครับ
แล้วคุณแม่ว่าไงทำไมอยู่ๆเอ้ยทำเพลงเองเลยหมดเลย
คุณแม่สนับสนุนมาตั้งแต่ต้นแล้วครับ ก็คือพอ จริง ๆ อะคุณแม่เคยแบบ <chuckles> ซื้อ project ไว้แล้ว
อืม
ซื้อแบบโปรแกรมไว้ให้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะผมยังไม่ได้สนใจขนาดนั้น
อืม
ตอนนั้นผมสนใจว่า โอเค ช่วงนั้นน่ะ K-pop เหมือนบูมด้วยนะ
อืม
ช่วงนั้นมันบูม ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมอะเรียนทั้งร้องทั้งเต้น จะไปเป็น K-pop Idol
อืมตอนนั้นวงอะไรที่เราแบบชอบมาก
ใช่ ตอนนั้น ตอนนั้นชอบ iKON กับ บี ที เอส
อ่าดังทั้ง
แต่ตอนนี้ก็แล้วตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ด้วยนะ
ก็ก็ยังดังดังมาก
ใช่ครับผม ก็ยังชอบอยู่ แล้วก็รู้สึกว่า โอเค ตอนนั้นน่ะเราจะไปเป็น K-pop Idol แต่ว่า
อืม
เอ่อ ก็คือ audition ไปเรื่อยๆ audition ไปเรื่อยๆ แล้วจากนั้นก็คือ
อ่ามีที่ไหนเปิดฉันไป
อา ผมไป ใช่
อืม
ไปหมด ไม่ไปทุกที่หรอก แต่ว่าก็คือไปเสียส่วนใหญ่ <chuckles> เออ
ไปเท่าที่รู้อ่ะ อืม
รู้ก็ไป
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างผลของการออดิชั่น
ถ้าค่ายทางเกาหลีนี่ ผม อ่า ได้ไปออ ได้ไป
อืม
แต่ว่า
ได้ออแต่ไม่ได้เพราะถ้าได้ก็คงไม่มานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ได้ <laughs> ถ้า ถ้าได้ผมคงอยู่ที่เกาหลีแล้วตอนนี้
เออ
ครับ
แล้วโปรเจกต์นั้นนานไหมระหว่างที่ที่เรียนเนี่ย
ของ Artist Training Project ใช่ไหมครับ
ใช่
ประมาณ หก เดือนครับ ก็คือพรอเจกต์นั้น
อ๋อก็แป๊บเดียว
ใช่ หก เดือนเสร็จแล้วเขาก็จะมี Final Concert ตอนนั้นผมไปแสดงที่ Lido Connect ด้วย
อ่าอันคือ
ครับผม
Final Concert
ใช่ครับ
ตอนนั้นต้องต้องจัดคอนเสิร์ตของตัวเองหนึ่งหนึ่งหนึ่งโชว์
ใช่ครับ เป็น หนึ่ง โชว์พร้อม อ่า แล้วมี หนึ่ง โชว์เดี่ยว แล้วก็มีอีก สอง โชว์ที่เป็นกลุ่มครับผม
สามเพลง
สาม เพลง ใช่ครับ
ก็เรียบร้อยดี
เรียบร้อยดี มีเพลง อ่า ผมร้อง ส่วนตัวของผม เป็นเพลงเดี่ยว ผมร้องด้วยรักและปลาทู
ของพี่มอส
ของพี่มอส ใช่ครับแล้วก็ใช่ครับ
ปฏิภาณอืม
แล้วก็อีก สอง เพลงกลุ่ม ผมร้องเพลง อ่า เจ็บเมื่อไหร่ ของคริส
อืม อืม
แล้วก็เพลงแฟนจ๋า
ของพี่เบิร์ด
ของพี่เบิร์ดครับผม
แล้วหลังจากเพลงที่ หนึ่ง แล้ว เพลงที่ สอง ตามมาเร็ว ๆ เลยไหม หรือยังไง?
เพลงที่ หนึ่ง ผมปล่อยตอนสิงหาคม ก็คือผม
อา ยี่สิบแปด สิงหาสองพันยี่สิบสี่
ยี่สิบแปดสิงหา ใช่ครับ
เพิ่งครบปีไปเอง
ใช่ครับผมเพิ่ง เพิ่งทำไลฟ์ใน
เออ
TikTok ไป
เออเพิ่งครบปีเลยแบบสด
ทำไลฟ์แบบ ใช่
ๆ เลยเนี่ย
ไลฟ์แบบ celebrate ฉลอง <chuckles> ครบปีครับ
เออ
ใช่
หมื่น กว่าวิว แต่เราก็ไม่ได้ บิลด์ ไม่ได้อะไร มันก็ ก็ถือว่าเยอะอยู่
ใช่ครับ
ก็ปล่อยเพลงไหล ๆ ไป
ใช่ครับ
อืม
ก็คือ Love First Sight เสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้เป็น Audio ครับที่ผมปล่อย
อืม เป็นแค่ Lyrics ไม่มี เอ็ม วี ไม่มีอะไร
ใช่ แล้วผมปล่อย เอ็ม วี ของเพลงเนี้ยตอนตุลาคม
อ๋อ อีก สองเดือนถัดมา
ใช่ครับ อีกสักถัดมา แล้วก็ปล่อยเพลงต่อมา Puppy Love ตอนพฤศจิกา
อืม
Audio พร้อม
โอ้ปล่อยติด
เอ็มวีเลย
ๆกันเลย
พร้อม เอ็ม วี เลยครับผม
อืม
ใช่
ทำเองหมดเลย
อ่า ใช่ครับ ตัวเพลงผมทำเนื้อร้อง ทำนอง ดนตรีเองหมด
Production Music ทำเองไหม?
เนี่ย Production Music ผมเป็นต้นคิดไอเดีย คอนเซปต์ต่างๆ
ครับ
ครับผม แล้วเพลง Puppy Love อันเนี้ย ผมไปถาม อืม เพื่อนๆทางนิเทศ
ครับ
ครับผม แล้วเขาก็อยากทำด้วย
อันนี้คือเข้ามหาลัยแล้วถูกไหม?
อันนี้เข้าแล้วมา
เพลงที่ สอง นี่คือเข้ามหาลัยแล้ว
ใช่ครับผม
อืมๆ
ก็
ให้เพื่อนมาช่วยทำ
ไปถามมา เขาก็แบบ เขาก็แบบอยากทำอยู่พอดี
อืม
ก็ขอบคุณพวกเขาด้วย ขอบคุณทีมนิเทศที่ช่วยถ่ายทำครับผม ก็คือได้เป็นเพลงที่สอง Puppy Love
อืม
ครับผม แล้วก็เพลงที่สาม ก็คือทีมนิเทศเช่นกันครับผม เป็นเพลง If You Love Me Just Say It Now ปล่อยมีนาคม
ขอย้อนได้ไหม ทำไมถึง ทำไมถึงเลือกเป็นภาษาอังกฤษ แทนที่จะเป็นภาษาไทยที่คิดว่าน่าจะสื่อสารกับผู้คนง่ายกว่า
อืม คือผมถนัดภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้วผมรู้สึกว่า
ทำทำไมใน ตั้งแต่เด็ก
อืม
เรียนอินเตอร์เหรอ ที่ ที่ ที่เชียงใหม่อะ?
ตอนเด็กผมเรียน อี พี ก่อน แล้วก็เรียนตอน อี พี อะคือประถม แล้วก็มัธยมคือผมเรียนห้อง Gift English
อืม
ครับผม
ก็เป็นโรงเรียน International ตั้งแต่เด็กเลย
อ่า เป็นโรงเรียน ผมเรียนมงฟอร์ตนะ
อ๋อ มงฟอร์ตก็เน้นอยู่แล้ว
ใช่
ภาษาอยู่แล้วอืม
เป็น Bilingual ครับผม
อืม
ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าเพลงภาษาอังกฤษอะครับ มัน ผม ผมตั้งใจแต่งคือให้มันแบบ spread worldwide ไปเลย
อืม
คือแบบ ผมแต่งแล้วก็แบบให้ คือภาษาอังกฤษผมรู้สึกว่ามันเป็นภา อ่า เป็น เป็นภาษาที่ universal
ครับ
มัน มันแบบ มันไป international ได้มากกว่า
อืม
ผมก็เลยแต่งเพลงภาษาอังกฤษครับผม แล้วก็ผมถนัดอยู่แล้วเป็นหลักครับผม
อืม
ใช่
อะ มาถึงเพลงล่าสุด ไอเดียเริ่มต้นของเพลงนี้ยังไงครับ?
ไอเดียเริ่มต้นของเพลงนี้คือผม มีประสบการณ์ที่ว่าโอเค เวลาเราเจอเรื่องที่ไม่ดีอะเรื่องที่เรารู้สึกไม่สบายใจ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะต้องคิดบวก เราพูดกับตัวเองเสมอว่า เราต้องคิดบวก
อืม
แล้วเรา มันจะผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
อ่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือไม่ดี มันเหมือนคิดบวกมันเหมือนการหลอกตัวเองมากกว่าในความคิดของผมครับ ผมเลยรู้สึกว่าผมตกผลึกจากประสบการณ์ของผมว่าข้อคิดจริง
อืม
ๆ คือ เราไม่ควรที่จะคิดบวกเพื่อหลอกตัวเอง
อืม
การคิดบวกเพื่อปลอบใจตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องที่ผมว่าปกติทุกคนทำได้หมด
อืม
แต่เรื่องการคิดบวกแล้วหลอกตัวเองอะ
อืม
มันคือการเหมือนการหนีปัญหาด้วย แล้วมันทำให้เราไม่ยอมรับความจริง เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน เรายอมรับความจริง
อืม
แล้วเราขอบคุณกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เราจะรู้สึกสบายใจขึ้น แล้วก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับ
หนึ่ง ปีผ่านไปคิดว่าตัวเองพัฒนาอะไรที่สุด?
สำหรับผมผมว่า ผมว่า mindset ของผมมันมันโตขึ้น
ยังไง?
อย่างเพลง Optimistic เนี่ย
อา
มันพูดถึงชีวิตมากขึ้น
อา มันไม่เหมือนเป็น Puppy Love เป็นอะไร
ใช่ครับ
มันพูดถึงความรักไอ้สาม
ใช่
เพลงแรกนั้นน่ะอืม
ใช่ครับอย่างสามเพลงแรกคือความรัก
Love at First Sight เลยอาป
ใช่ Love at First Sight Puppy Love ก็มี
อา
Love
อา แล้วก็เพลงที่ สาม
If You Love Me Just Say It Now ก็มี
เออ ก็
Love
ก็เรื่องนี้หมดเลย
ใช่ แต่พอมาเป็น Optimistic ผมอยากจะลองฉีกอีกแนวหนึ่งมา
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะเห็นผมในด้านแบบ ที่ผมแบบ excited มี energy แล้วก็แบบเฮฮา ซึ่งจริงๆอะผมก็เป็นคนแบบนั้นแหละอยู่แล้วตั้งแต่แรกครับ
อืม
อ่าแต่ว่าผมก็อยากจะลองแบบทดลองเหมือนทดลองวิทยาศาสตร์พี่คือทดลองดูแล้วก็แบบ
อืม
ลองสิ่งใหม่ๆ ลองแต่งเพลงแนวแบบนี้ดู
อืม
แล้วมาดูว่ามันจะเป็นยังไงกันครับ
แต่ เอ็ม วี คือสีสันมากเลยนะ
ใช่ ผมตั้งใจตัว เอ็ม วี ครับพี่อืมผมตั้งใจว่าให้มันมีทั้งสีที่มืดและสีที่สว่างอยู่ใน เอ็ม วี เดียวกันครับ เพื่อจะได้สื่อถึงความขัดแย้งกัน
ไหนเนื้อหามันพูดถึงอะไรบ้าง?
เนื้อหามันพูดถึงประมาณว่า คือถ้าถ้าใน เอ็ม วี ครับ ผมจะใช้สร้อย ใช้สร้อยในการดำเนินเรื่อง
อืม อืม
ก็คือเราจะใช้สร้อยเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืมๆ
พอเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม ถือขึ้นมาแล้ว ถือขึ้นมาแล้ว อืม
ใช่ถือขึ้นมาแล้ว อันนี้ใน เอ็ม วี ผมแบบ ตอนนั้นคือแบบ ตอนแสดงคือผมแบบถือ มา ผมก็ โอ้สร้อยนี้มันสวยจัง <chuckles> ครับผม ก็คือ ตัวสร้อยมันจะเหมือนเป็นดำเนินเรื่องเป็นหลักว่า โอเค เรามีสร้อยนี้เราคิดบวก เราไม่มีปัญหาหรอกในชีวิตนี้ เรามีแต่ความสุขแน่ๆ
อย่างที่ยูบอกว่าหลอกตัวเองอะแหละ
ใช่ครับ แล้วพอถึงจุดจบครับ ก็ต้องมาดูกันว่าจุดจบเป็นไง ครับผม ดูได้ใน เอ็ม วี มันจะเป็นแบบ
อืม
เหมือนเป็นการหลุดพ้น
เหรอ
หลุดพ้นแล้ว
ทำนานไหมหมายความว่า process ตั้งแต่ เฮ้ย คิด concept ได้ว่าฉันจะพูดเรื่องนี้ จนกระทั่ง final มาเป็น music production ก่อนจะถ่าย เอ็ม วี เนี่ย
อืม อ่า
ที่มีเพื่อนๆที่คณะนิเทศจุฬามาช่วยกันทำเนี่ย
อา
อืม
อ่า Optimistic นี่ผมใช้เป็นทีม Production อีกทีมหนึ่ง
อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนๆที่จุฬาละ
ใช่ เอ่อ ใช่ เพราะเพื่อที่จะผมใช้เพลงรัก
อืม
มันเข้ากันดี
อืม
เพลงรัก
อืมอืม แล้วอันนี้คือยังไงใช้ใครยังไง
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้ อันนี้ใช้ทีม อ่า ทางทีมงานครับผม แล้วก็จะต้นคิดก็คือผมอะแต่งเพลงนี้ ผมได้ไอเดียเพลงนี้ตั้งแต่แบบเดือนพฤษภาแล้วครับ ก็คือผมตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเดินอยู่ที่บ้าน เดินวนเนี่ย แล้วก็แบบพูดกับตัวเอง หา inspiration แล้วผมก็ลองแบบอยู่ดีมันก็แวบเข้ามาในหัวครับผม ตัวทำนองที่ว่าแบบ Sound check in the spotlight singing melodies and love แล้วมันแวบเข้ามา ผมก็เลยอัดไว้ครับ
อืม
อัดไว้ก่อน แล้วก็ท่อน Thought I'm optimistic, oh don't know what I'm missing, oh everything goes down and down and down like a waterfall ก็คือท่อนเนี้ยครับ สองท่อนนี้ผมก็จะได้ทำนองกับเนื้อร้องมา แล้วผมก็ขยายความจากตรงนั้น แต่งคอร์ดด้วย แล้วก็ทำ production ต่อเนื่องมา แล้วก็จนถึงมิถุนายน ปลายมิถุนายนครับผมก็จะมีผมไปอัดเสียงด้วย แล้วก็อ่า mix master ครับผม
โอ้ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ
ก็คือ
ถือว่านานกว่าเพลงอื่นไหม?
สำหรับผมผมว่าใกล้เคียงครับ แค่ว่าเพลงเนี้ยมันสำหรับผมผมว่ามันมันเหมือนเล่าเรื่องที่แบบสำหรับผมอะผมว่าหลายๆคนอะบางบางบางทีอะยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำที่ผมพูดตอนเนี้ยเพราะว่ามันเป็นมันเหมือนเรื่องแบบ abstract ครับพี่
อืม
คือแบบมันมันเหมือนมันไม่มีอะไรชัดเจนครับ คือมันเป็นแบบแนวคิดที่ผมตกผลึกออกมาจากประสบการณ์ของผม
ครับ
แล้วมันอธิบายออกมา มันแบบ คือต้องเจอประสบการณ์แบบที่ผมเจอจริงๆอะมันถึงจะเข้าใจ
บางทีคนคนฟังเพลงอาจจะต้องฟังหลายรอบหน่อย
อืม ใช่ครับ
มี keyword ตรงไหนที่อยากให้คนเข้าไปตั้งใจฟังไหม?
จะมีตรงท่อน ท่อนสุดท้ายครับ ที่ผมร้องหลังจากจบท่อนฮุกท่อนจำอะไรแล้ว ก็คือผมจะร้องว่า Don't be optimistic แล้วก็ Don't lie to yourself Don't lie to yourself Whoa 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 Live with the gift that's called the present ซึ่งตรงนี้ครับคือประโยคหลัก คือ เราไม่ไม่จำเป็นต้องคิดบวกเพื่อหลอกตัวเอง เราไม่ควรโกหกตัวเอง แล้วเราควรอยู่กับปัจจุบัน แล้วให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันจะดีที่สุดครับ
อยากให้คนฟังเพลงนี้ได้อะไรจาก จากเขา
สำหรับผมผมว่าอยากให้ได้เห็นอีกแนวคิดหนึ่งในชีวิต ว่าจริง ๆ แล้วครับ การที่เราพยายามดิ้นรนอะไรมาก ๆ แล้วมันทำให้เรารู้สึกเครียด เรารู้สึกแบบ
อาใช่อา ๆ ๆ
คือเหมือนเหมือนเราเหมือนเราต้องการอะไรสักอย่างครับครับพี่มิก คือแบบ บางทีผมยังเป็นครับ อย่าง <chuckles> เมื่อวานผมก็เป็นนะพี่ คือแบบ ผมก็รู้สึกเขว รู้สึกแบบต้องการต้องการนู่นต้องการนี่ อยากจะได้แบบ ฉันต้องเป็นแบบนี้ให้ได้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วอะบางทีเราอยากขนาดนั้นน่ะ เราลืมคิดถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราว่าแบบ เฮ้ย เราก็ผ่านมาได้ขนาดนี้แล้ว เราทำมาได้ขนาดนี้แล้ว เราก็สำเร็จก้าวมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว เราไม่ได้คิดถึงถึงตรงนี้ครับ เราก็รู้สึกเครียดกดดัน เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า ช่างมัน ไอ้เรื่องที่อนาคตก็ปล่อยให้เป็นอนาคตไปครับ ก็คืออยู่กับปัจจุบัน แล้วขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตทำให้ผมเป็นได้ เป็นตัวผม ADAS ได้ในทุกวันนี้ครับ
มองภาพตัวเองในอนาคตยังไง ตัวเองเป็นศิลปินทำเพลงมาสี่เพลงแล้ว แล้วก็ดูเพลงนี้ก็ดูได้รับความนิยมดีพอสมควรเนาะตั้งแสนกว่าวิวแล้วปล่อย
อืม ใช่ครับ
เมื่อเมื่อไม่เพิ่งเดือนที่แล้วเท่านั้นเอง
อืมใช่ครับ
หนึ่งหนึ่งเดือนผ่านมาพอดีเป๊ะเลย
ครับผม ใช่ครับ อ่า ตั้งใจอยากจะมอบเพลงนี้ให้กับแฟนๆเพลงทุกคนครับผม แล้วก็มองตัวเองว่า อยากจะขายเพลงนี้ อยากจะ showcase ผลงานผม แล้วก็อ่าอยากเป็นศิลปิน worldwide international เป็นผมทำเพลงที่มีข้อคิด ถึงอาจจะชัดหรือไม่ชัดขึ้นอยู่กับตัวเพลงครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะแทรกข้อคิดไปเล็กน้อย ครับผม กับทุกเพลง
ได้ ระหว่างนี้เดี๋ยวหลังจากนี้จะคนจะไปเจอหนูได้ที่ไหนบ้าง
สามารถติดตามตัวผมได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ครับ
จะใน พูดได้ใช่ไหม
ได้ ได้หมดเลย ได้หมดเลย ได้ได้ทุกอย่างเพราะอันนี้มันออก
ได้หมดเลยนะโอเค
Facebook Facebook คุยได้ทุกอย่างอยู่แล้วเออ
โอเคครับ
ไม่เหมือน ตอตอหรอก เออแม่งพูดอันอื่นแม่งก็แบน
ครับผม <chuckles>
ไม่เข้าใจมันจริง ๆ เลย
โอเคครับ
แม่งแพลตฟอร์มอะไรก็ไม่รู้ เออ
<chuckles> โอเคครับ ก็คือจะมีช่องทางศิลปิน Official นะครับ เป็น YouTube at a ขีด D A S ก็คือช่องผมเองนะครับผม แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดีย
แป๊บหนึ่ง เออ อย่าเพิ่ง ในยูทูบเราจะเห็นอะไรบ้าง มีอะไรให้ ให้ดูบ้าง
ใน YouTube อะ
เออ พี่รู้แหละพี่กดดูอยู่เออ
ใน YouTube ผม โอเค ใน YouTube ผมมีเพลงแน่ ๆ
อา ก็ใช่สิครับผม
<laughs>
โอ๊ย คงมีตลกให้ดูแล้วมั้ง เออ
ตล
แล้วอะไรอย่างอื่นมีอีกไหม?
ไม่ตลกดูได้จากที่นี่พี่
เออ โอเค
มี มีผลงานผม แล้วก็มี มีไลฟ์บ้าง
อ๋ออ๋อ คุณไลฟ์ในยูทูบด้วย อา
มีไลฟ์ยูทูบด้วยครับแล้วก็มี
ครับ ๆ
ผมตั้งชื่อว่า That's Me จะเป็นเหมือนแบบติดตามชีวิตผม ติดตามไลฟ์สไตล์ผม
อ๋อ เป็น mini vlog ใด ๆ
ครับผม แล้วก็
อืม
เอ่อ จะมี behind the scenes ด้วย
อา
ของตัว เอ็ม วี
ครับ
ใช่ ครับผม
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
อา ต่อช่องทางอื่นต่อไป
ใช่ โอเค ก็ ไอ จี ผมนะครับ a dash in the house A D A S I N T H E H O U S E ครับผม
อืม อือ ก็คือเป็นสื่อ Social Media ของหนู
ใช่ครับ ไอ จี สามารถติดตามไลฟ์สไตล์ผม ติดตามข่าวสารได้ แล้วก็ติดตามหน้าอันหล่อเหลาของผมได้
<chuckles>
แล้วก็สามารถเข้ามาดูรูปกับ Reel ต่างๆ ที่ผมโพสต์ได้
อา ดีมาก โอเค งั้นฝากผลงานครับ ทิ้งท้ายเลยครับ
ได้ครับ อ๋อ เดี๋ยวผมมีช่องทางหนึ่งจริง
อาได้ ๆ พูด พูดให้จบเลย
มี มี Facebook ครับผม
ไอจี
at a
เอ อ
a d a s Facebook ครับผม
เออ เออ
คู่กับ ไอ จี เลย แล้วก็ อืม TikTok ครับผม
TikTok
a dash underscore in the house ครับผม
อ้อ อันนี้ไม่เหมือนคนอื่นเขา ต้องมี underscore ก่อน
ตอนนี้ underscore ครับ
อืม
ใช่ครับ แล้วก็ TikTok สามารถติดตามเพลงได้ คอนเทนต์ ผมก็จะทำในนั้น แล้วก็ ไลฟ์ จะมีไลฟ์
ไลฟ์บ่อยไหม?
อ่า ไลฟ์ ผมตั้งใจว่าไลฟ์ทุกวัน ครับผม
แล้วทำได้ไหม?
อ่า
ยังไม่ค่อยได้
ทำ ทำได้ ทำได้ อะ ไม่ ผม ผม ผมเริ่มมาอาทิตย์หนึ่งครับผมเริ่มอาทิตย์หนึ่งไลฟ์
อ๋อ โอเค
ไลฟ์ทุกวันมาอาทิตย์หนึ่ง
อา แล้วเป็นไง เสียงตอบรับเป็นไง?
เสียงตอบรับดีครับ
โอเค
แต่เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ เมื่อวานคือเสียงแหบ
เออ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องทุกวันก็ได้
<chuckles> ครับผม
เออ
<chuckles> ครับผม
ได้ขอบคุณที่แวะมาคุยกันนะครับ
ใช่ครับ ครับผมก็
มีอะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ?
ก็ฝากผลงานของผมล่าสุดครับ เพลง Optimistic อ่า เอ็ม วี ปล่อยแล้วใน YouTube นะครับผม แล้วก็ Alternate Video อีก สอง วิดีโอครับผม เป็นเวอร์ชัน Lawful กับ Chaotic
ยังไง อธิบาย สอง เวอร์นี้หน่อย
อ่าเวอร์ชัน Lawful จะเป็นผม lip sync
อืม
ใส่ชุดสีขาวเหมือนในเอ็ม
อืม
วี ครับ
อืม
แจ็คเก็ตขาวแล้วก็เสื้อดำ
ครับ
ครับ แล้วก็ถ้า Chaotic คือผมจะใส่ชุดที่ผมใช้แรปใน เอ็ม วี ครับ ก็คือจะเป็นชุดสีน้ำตาล ส้มชมพูประมาณนั้น
อืม
ครับผม ก็จะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่ง Lawful จะดูแบบ serious เล็กน้อย Chaotic จะดูขี้เล่น ครับผม
อ๋อ เป็นรูปแบบเฉย ๆ ใช่ไหม?
ใช่ครับผม
อืม
จะเป็นเหมือนเวอร์ชันพิเศษเพิ่มเติมจากเอ็ม
อืม
วี หลักครับผม
อืม
ใช่ครับ ก็เพลงสามารถติดตามได้ เอ็ม วี ใน YouTube แล้วก็ได้ในทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Spotify iTunes ได้ทุกช่องทางเลยครับผม
Search ยังไง บอกวิธี search หน่อย
Search ยังไง โอเค op
เอ
เอ่อ A A ก่อน
เออ
A ขีด D A S แล้วก็ optimistic
อ๋ออย่างงี้จะเจอ
ครับผม นี่จะเจอ หรือว่าจะ optimistic ขึ้นก่อนก็ได้ แล้วก็ A dash
อา
ปิดท้ายก็ได้ครับผม
ได้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาคุยกันนะ
ได้ครับ ขอบคุณพี่บิ๊กมากครับขอบคุณทาง PopCycle มากครับ
สวัสดี ได้เลยยินดีครับ
ขอบคุณทาง เอช แอนด์ เอ็ม Podcast Studio ครับผม
ได้เลย
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกระต๊อบก่อนนะ
ได้ครับ